ก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในเกม Roblox กันนั่นเอง กับ map Rainbow Friends นะครับผม ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราเนี่ยจะไปสวนสนุกครับผมกับรถบัสเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เพราะนั้นเราไปเริ่มเล่นกันเลย เอาล่ะเพื่อนฉันตื่นเต้นนะเพื่อน เรากำลังจะได้ไปสวนสนุก นั่นไงด้านหน้าเราชิงช้าสวรรค์ ได้เวลาเปลี่ยนทิศทางเหยื่อ ใกล้จะถึงสวนสนุกแล้ว สวนสนุกอยู่ด้านซ้าย
โอ้ดูเหมือนว่าจะต้องเลี้ยวขวานะ
อ้าวเดี๋ยวลุงแน่ใจแล้วเหรอว่าทางนี้ถูกต้องน่ะ
ลุงแน่ใจลุงมาตามป้ายโอ้
พวกแกไม่รู้แล้วล่ะว่าชะตากรรมพวกแกจะเป็นไง นี่พวกเราทุกคนมาอยู่ไหนเนี่ย ยินดีต้อนรับนะพวกคุณ ฉันต้องการให้คุณช่วยหน่อย นายเป็นใคร แล้วนายต้องการให้เราช่วยอะไร บล็อกของฉันตกลงมา สิ่งที่คุณต้องทำคือ หาพวกมันแล้ววางมันกลับ เพราะดังนั้นโชคดี
Okay.
เราไม่รู้นะว่าเรามาติดอยู่ที่นี่ได้ไง แต่ที่รู้คือทุกคนถูกลักพาตัวมา เพราะนั้นเราจะต้องทำตามที่มันบอกเพื่อเราจะได้ออกไปจากที่นี่ ที่รู้คือประตูก็ไม่รู้ว่าปิด ฉันได้ยินเสียงอะไรแปลกๆอ่ะ เดี๋ยวนั่นมันตัวอะไรนั่นน่ะ มันเป็นสีน้ำเงิน มันไล่เพื่อน แต่เราทุกคนแอบอยู่ในกล่อง ดูเหมือนมันจะไม่รู้นะว่าพวกเราแอบอยู่ในกล่องน่ะ มันเป็นตัวสีน้ำเงิน แต่ตามันเหมือนมันมันตาบอดไปข้างนึง แถมมันใส่มงกุฎ แล้วต้องเก็บบล็อกตามที่มันบอก ว้าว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 มันฆ่าเพื่อนไปแล้วเหรอ เฮ้ย นี่มันไม่ใช่ นี่มันไม่เป็นมิตรแล้วนะ ฉันว่าฉันจะต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้วล่ะ ที่นี่ไม่ปลอดภัยอย่างแรง ที่นี่น่าจะเป็นที่เออนี่มันชื่อของผู้ก่อตั้งนี่ ผู้ก่อตั้ง อ้าง เดวิด ใคร คนที่ก่อตั้งที่นี่เนี่ยเขาควรจะรู้เรื่องนี้นะ อะไรอะ เพื่อนคนแรกของสีน้ำเงิน ปีหนึ่งเก้าเก้าเก้าหนึ่ง นั่นมันนานมากเลยนะที่นี่ถูกสร้างมานานมากเลย แต่ยังไงเราก็ต้องหาทางหนีออกไปจากที่นี่ แต่เราก็ต้องระวังเจ้าสีน้ำเงินตัวนั้นด้วย โอเคเพื่อนเก็บบล็อกแล้วเอาไปวางกัน เอาล่ะแถวนี้น่าจะมีบล็อกนะ ที่นี่น่าจะเป็นสถานที่สำหรับเด็กนะแต่เราไม่รู้ว่าที่นี่คืออะไรที่รู้ก็คือเราต้องคอยระวังไอ้เจ้าตัวสีน้ำเงินนั้นด้วยในห้องนี้มีไหม นี่มันห้องเหมือนเก็บของเอกสารแต่ไม่มีบล็อก มีอะไรหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่า รู้รู้ก็คือผมได้ยินเสียงบลูนะ เพราะนั้นซะผมขอแอบในกล่องก่อนเผื่อบลูเดินผ่านมาแถวนี้ โอเค ไหนดูสิโอ้โหเพื่อนโอ้โหเป็นกล่องกันเยอะเลยบลูน่าจะ เดี๋ยวดูด้านล่างก่อน โอเคบลูมันน่าจะไม่อยู่แถวนี้นะไปละ เพราะว่าทำไมเหมือนเพื่อนอ่ะเหมือนวิ่งอะไรมาที่ไหนได้พาบลูมาด้วย โอเคโอเค เรารอดจากบลูละเพราะว่าเราเป็นกล่องบลูไม่รู้หรอก เดี๋ยวผมจะเข้าไปในห้องนี้เพื่อที่จะเอาบล็อกไปวาง โอเคหลังจากผ่านจากบลูมาได้เนี่ยเราจะเข้าไปในห้องนี้เพื่อที่เราเนี่ยจะเอาบล็อกไปวางเราเพื่อที่เรานั้นเดี๋ยวแถวนี้มีบลูหรือเปล่าอ่ะมีบลูหรือเปล่าเพื่อนมีบลูไหมมีบลูไหมมันมีหรือเปล่าอ่ะ โอเคบล็อกก็วางมาเยอะแล้วน่าจะไม่มีบลูนะเอาบล็อกไปวางเลย เพื่อนช่วยกันหาบล็อกสิอีกสองอันสุดท้ายเร็ว เพื่อนรีบหาอีกสองบล็อกเร็วเราจะได้รีบออกไปเอ้ยเดี๋ยวได้เสียงบลูเดี๋ยวเดี๋ยวแอบก่อนแอบก่อน ผมคิดว่าบลูเขาน่าจะอยู่แถวนี้นะหรือเปล่าบลูน่าจะไม่อยู่นะแถวเนี้ยถ้างั้นเรารีบกันหาบล็อกกันต่อรีบหาบล็อกกันต่อเพื่อน บล็อกน่าจะอยู่แถวนี้นะลองหาทั่วดูก่อนรอหาทั่วทั่วดูก่อนเผื่อบล็อกอยู่แถวนี้ มันอยู่ในห้องนี้หรือเปล่าอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวอ๋อนี่ไงมี mark จุดแล้ว โอ้บลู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 โอ้ย อมเพื่อนมันเห็นนายแล้วแอบเร็วโอเค โอ้มันไปรีบเพื่อนคนนั้นแล้วเราไปละโอ้ นี่แอบในตู้เลยเพื่อนหลอกล่อมันหน่อย มันอยู่แถวแถวตู้เราตอนนี้มันน่าจะไปแล้วแหละ หรือเปล่า เข้าตู้เลยโอ้ยโอ้ยเมื่อกี้จะออกไปแต่ว่ามันเดินผ่านมาพอดีดีนะที่เรายังไม่ได้ออกไปอ่ะ มันไปหรือยังมันมันน่าจะไปละโอเคเราออกมาได้แล้วเราออกมาได้แล้ว เอ้ยเช็คดูก่อนมันอยู่ไหมโอเคมันไม่อยู่มันไม่โอเคเพื่อนหาครบแล้ว ขอบคุณขอบคุณนะหวังว่าบลูคงไม่มากไปหน่อย เดี๋ยวหมายความว่ามีเพิ่มอีกเหรอ พวกคุณไปพักซะ พักสักหน่อยนายต้องการมันสำหรับวันพรุ่งนี้
Okay.
วันนี้เนี่ยเหลือรอดกี่คนแล้วเนี่ย ตายไปหนึ่งคน โอเคยังอยู่ครบดี ที่ตายไปก็คือหนึ่งคน
ถ้างั้นเราขอเข้าไปหลบอยู่ในเตียงก่อน เข้าไปไม่ได้ทำไมเข้าไปโอเคเข้ามาได้ละ โอ้โหที่นอนคือเต็มพื้นเลย ผ้าห่มหมอนโอ้โห ทำไมหมอนเป็นแบบนี้อยู่ในกล่องก่อน
เสียงเหมือนกรีนตื่นแล้ว ฉันคิดว่าเขารู้นะว่าคุณอยู่ไหน ไม่ต้องกังวลกับเขาหรอกถึงเขานั้นจะตาบอด เพราะดังนั้นเขาจะจับคุณได้ไงถ้าเกิดเขามองไม่เห็นคุณ
อะไรนะ เอาจริงดิ นี่ต้องเจอกับตัวสีเขียวอีกตัวหนึ่งด้วยเหรอ โอ้โห สองตัว ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่นะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวบลูมาเหรอ โอ้โห ให้บลูอยู่ด้านบนไป ส่วนเราจะไปหาขนมด้านล่าง โอเค มีคนตายเพิ่ม แถวนี้น่าจะมีถุงขนมนะ ลองหาดูก่อน น่าจะลองหาดูแถวๆนี้ก่อน เผื่อมีถุงขนม โอเค แถวนี้น่าจะมีถุง เอ้ย เพื่อนโดนกรีนจับฟาดตาย เอ้ย ตรงนี้มีถุงขนมด้วยอ่ะ เอ้ย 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 กรีนมันตาบอดจริงด้วย เอ้ย ไปเก็บดีกว่า บลูเห็น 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 อย่างน้อยในนี้ก็แค่พอที่บลูจะเข้ามาไม่ได้ นั่นเสียงเหมือนของเล่นแป๊ะๆ น่าจะเสียงเท้าของกรีนแหละ เพราะว่าตั้งแต่กรีนอะ เพื่อนตายแล้วบลูเดินผ่าน โอเคเช็คแค่แน่ใจว่าบลูไปแล้ว เดี๋ยวรอให้เสียงฝีเท้ามันอะ
ถามจริงเถอะจะมีคนตายเพิ่มขัดจังหวะอีกไหม
ตอนนี้น่าจะปลอดภัยแล้วแหละ ไม่ต้องห่วงเรื่องกรีน เขาตาบอด อย่างน้อยกรีนมันก็ตาบอดจริงนะ นั่นมันเซอร์ไพรส์ Orange ทิ้งถ้ำเขาไป บางทีเขาอาจได้กลิ่นอาหาร ไหนดูซิ มีคนตายไปกี่คน โอ้โห ตายไปตั้ง โอ้โห ตอนนี้เนี่ยเหลือประมาณ เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้น่าจะเหลือประมาณ เจ็ดหกคนหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจ แต่ที่รู้ก็คือตอนนี้เหลือไม่ถึง น่าจะไม่ถึงสิบอะ แต่ที่รู้คืนต่อไปน่าจะมีคนตายเพิ่มแน่ เพราะคืนต่อไปเขาบอกว่ามี orange คืนนี้เมื่อคืนนี้ หลังจากที่คุณนั้นช่วยแก้เครื่องจองเงินให้ฉันแล้ว ฉันจะแสดงให้คุณเห็นว่าทำไมถึงคุณอยู่ที่นี่จริงๆ ฮึ ทำไมช่องโหว่จึงเริ่มรั่ว เดี๋ยวก่อนนะ คืนนี้ไม่ได้มีแค่สีส้มเหรอ เห็นเขาพูดถึงช่องโหว่ แล้วถ้างั้นถ้าไม่ใช่แค่สีส้มแล้วมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบลูมาบลูมา มาหรือเปล่ามาหรือเปล่า เพราะว่าบลูชอบขึ้นมาบนนี้ น่าจะบลูอยู่ไหมเนี่ย โอเคด้านล่างปลอดภัยบลูไม่อยู่แน่ ไปหาฟิวกันต่อ มีคนตายเพิ่มอีกคน แต่ยังไงเราก็เราก็หาฟิวต่อได้ ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ เพื่อนใส่ฟิวไปสามแล้ว แล้วเรามีฟิวอยู่ที่สามอัน ในตัวเรา เพราะดังนั้นสร้างภารกิจของเราคือหาฟิวให้ครบสิบสี่อัน และตอนนี้ฟิวมันอยู่ไหน โอ้ ไม่เจอฟิวแต่เจอ green เฮ้ย ไม่กล้า เดี๋ยวไปแลตรงอื่นก่อน ที่ที่ไม่ใช่ green อ้าวเพื่อนตีเพื่อน นายหาฟิวเจอหรือยัง โอ้ โอเค ใกล้จะได้เวลาออกไปจากที่นี่แล้วล่ะ ก็หวังว่ามันจะเป็นภารกิจครั้งสุดท้ายนะ เฮ้ย บลูเหรอ เมื่อกี้อย่าคิดว่าฉันไม่เห็นนะบลูนั่นไง จริงด้วย ดีนะที่เราเห็นก่อนหน้านี้อ่ะ โอเคได้เวลาเดินหาฟิวต่อแล้วล่ะเพื่อน ฟิวมันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ โอเค ตอนนี้บลูไม่โอ บลูไม่อยู่แต่ green อยู่ ไม่เป็นไรมันตาบอด เอะเดี๋ยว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 ก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ดูเหมือนว่ามีคนลืมให้อาหารสีส้ม เดี๋ยวก่อนนะ เราต้องให้อาหารมันด้วยเหรอ นี่หาฟิวไม่พอยังต้องให้อาหาร โอ้ย แล้วว่าแต่มันเป็นยังไงอะหน้าตามันเป็นยังไงอะอยากเห็นอะอยากเห็น โอ้ มีทางเดินตรงนี้ด้วย โอ้ นั่นไง
ในที่สุด เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น อะไร เครื่องมันโอเคไหม มันมืดเกินไป เดี๋ยวก่อนนะ ถามจริงเถอะ ไอ้ปูไอ้คนที่กำหนดพวกเราอยู่เนี่ย ถามจริงเถอะ เอ็งเป็นคนออกแบบเครื่องมายังไง ให้มันไฟดับแบบนี้
แล้วประเด็นคือมันไฟดับทั้งในห้องเราเลย จนต้องเปิดไฟสีเขียวเลย ดูเหมือนคุณจะต้องเปิดเครื่องอีกครั้ง หาทางที่จะเปิดเครื่องกำเนิดไฟสำรอง ใครจะรู้บางทีฉันอาจจะปล่อยพวกนายไปก่อนก็ได้ คุณอาจต้องการสิ่งนี้ โอ้ แล้วจะให้เราไปเปิดเครื่องไฟสำรอง เครื่องกำเนิดไฟสำรอง โอ้ อย่างน้อยก็มีไฟฉายให้นะ โอเค ครั้งนี้เนี่ยสยองขวัญกว่าเดิมซะอีก เอ้ย จำได้ว่าแถวแถวเนี้ยบลูชอบโอนั่นไง คิดไม่ผิดเลย คือบลูอ่ะชอบว้ายเฮ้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 ยเข้าตู้ไม่ได้ ขอเข้าก่อน อุ้ย เมื่อกี้ก็ตกใจกรีน เมื่อกี้คือผมอะรู้แหละว่าแถวเนี้ยบลูอะมันชอบขึ้นมา แต่กรีนอะมาจากไหน อืม เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูก่อน โอเค น่าจะปลอดภัยแล้ว โอเค เราจะต้องหาถ่าน เครื่องกำเนิดไฟสำรอง ลองใช้แค่ถ่าน แต่ใช้ถ่านเก้าอัน เก้าก้อนเลย ต้องใช้ถ่านตั้งเก้าก้อน ว่าแต่มันเป็นเครื่องแบบไหนเหรอ โอ้ในท่อ จำ จำไม่เห็นได้เลยนะว่าตรงนี้มีท่อด้วยอะที่รูปภาพผู้ก่อตั้งอะจำไม่เห็นได้เลย แต่ก็ช่างมันเถอะ ตอนนี้เราจะต้องแอบอยู่ในกล่องก่อน เพราะตอนนี้เนี่ยมันคือสยองสุดๆเลย คือตอนเนี้ยไฟดับ ทำให้ตอนเนี้ยเราต้องระมัดระวังกว่าเดิม โอเค เหลือถ่านอีกก้อนเดียวเราก็จะออกไปจากที่นี่ได้แล้ว อย่างน้อยมันก็ไวดีนะที่เราจะได้ออกไปจากที่นี่นะนั่นนั่นนั่นเสียงเท้าแปะ นี่แถวนี้กรีนยังไม่พออีกเหรอ ต้อง orange อีกเหรอ ได้มีใครให้อาหารมันบ้างไหมเนี่ย
แล้วตอนนี้เจอถ่านแล้วยัง ที่รู้ orange ก็ยังไม่ไป อ้าว มีคนตาย โอ้โห เพื่อนตายไปแล้วหนึ่ง ตอนเนี้ยมันเหลือคนไม่มากแล้ว ถ้าที่ผมคิดนะ ตอนเนี้ยต้องอยู่ในเกาะโอเค ตอนนี้ orange น่าจะไปแล้วแหละ เพราะว่าทางเดินมันไม่อยู่แล้ว ถ่านมันอยู่ในห้องนี้หรือเปล่าอ่ะ ก็ไม่มีนะ เดี๋ยวแอบในกล่องก่อน อ่า ไหนมองซ้ายมองขวา โอ้โห blue เออ เพื่อนวิ่งหนี blue ไปเถอะ ส่วนเรารอแล้วก็รอ ในระหว่างที่มันไล่เพื่อนอยู่นั้นเอง เราก็ต้องอยู่ในกล่องเพื่อไม่ให้มันจับได้ แล้วก็ไปเลย ไปไปไป ไปเลยเพื่อน โอ้นั่นไง ทาน เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็ไปต่อไป ไปกันต่อเลย มาที่ห้อง orange ก่อนเผื่อมันหิว ชึบใส่อาหาร หายหิวหรือยัง ไอ้จิ้งจกสีส้ม โอเค แล้วต่อไปเราก็ต้องไปหาถ่านต่อ โอ้ถ่านอยู่ไม่โอ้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 โอเคถ่านอยู่ไม่ไกลอยู่ด้านล่าง แล้วก็รีบไป ก่อนที่บลูมันจะหันกลับมา ตอนนี้บลูน่าจะไม่หันกลับมาแหละ เพราะว่ามันไปอยู่แถวนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวแอบก่อนแอบก่อน โอเค แล้วก็ถ่านก้อนสุดท้าย ได้เวลา ออกไปจากที่นี่ ไป ดูเหมือนว่าเรากำลังจะกลับมาในธุรกิจ ขอบคุณที่เปลี่ยนพลังงานกลับมา ในฐานะรางวัลฉันจะปล่อยให้พวกนายไป แต่ก่อนอื่นฉันกำลังจัดปาร์ตี้ให้พวกนาย ให้แน่ใจว่าคุณทั้งหมดใช้บัตรปาร์ตี้ของคุณ หลังจากปาร์ตี้ฉันจะปล่อยพวกนายไปหมด ฉันสัญญา ในที่สุดเราจะได้ออกไปจากที่นี่แล้วเพื่อนแสดงความยินดีด้วยขอแสดงความยินดีด้วยนะเพื่อนคนที่รอดมาจนถึงคืนนี้ ในที่สุดเราก็จะได้ออกไปจากที่นี่ แต่เขาจะให้เราปาร์ตี้เหรอ ฉันว่าฉันขอเข้าร่วมปาร์ตี้ก็ได้ ฉันดีใจที่คุณทำได้ เตรียมพร้อมสำหรับเค้ก เมื่อทุกคนได้รับเค้กชิ้นหนึ่งฉันจะปล่อยให้ทุกคนกลับบ้านได้ ขอให้สุขในนะ ทำไมฉันได้โอเค ชัดเจนก็ว่าทำไมได้ยินเสียงเออเดี๋ยวเดี๋ยวลูกโป่งสีแดงเดี๋ยวเขาบอกว่าห้ามเหยียบลูกโป่งอ่ะ ลูกโป่งแตก ฮะลูกโป่งโอ้โอ้โอ้โอเคเข้าใจแล้วถ้าลูกโป่งแตกมันจะตื่น เราจะต้องเงียบเงียบเงียบไว้นะเพื่อนเงียบเงียบอ้าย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 เพื่อน อ๋อ โอ้โอเคมันหยุดแล้วแล้วมันไป โอ้แล้วมันกลับไปนอน ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เพื่อนหยิบเค้กเร็วหยิบเค้กแล้วเราออกไปจากที่นี่กันเถอะ เราจะต้องออกไปจากที่โซน ปาร์ตี้วันเกิดนี้ไม่แน่ใจว่าใช่วันเกิดหรือเปล่า เอ๊ะเหมือนมันจะขาดเพื่อนไปคนหนึ่งนะเดี๋ยวตามไปดูสักหน่อย เฮ้ยนี่เพื่อนเฮ้ย โอ้ย ทำไมไม่ไปวะ สงสัยมันน่าจะชิวแล้วมั้ง ถ้างั้น ก็หาลูกโป่งแล้วก็นี่ไง ขึ้นมาสิ ขึ้นมาสิอ่าฮะขึ้นมาไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยว มันขึ้นมาแล้วเอ้าเพื่อนมาได้ไงที่รู้ๆดันกล่องก่อนดันกล่องแล้วรีบหนีเร็ว มันตามมาเร็วอ้าวเพื่อนโดนจับกินต่อหน้าต่อตา แต่เรายังมีชีวิตอยู่โอ้ห้ามตกห้ามตก โอ้อันนี้ต้องหมอบ อันนี้ต้องหมอบ แต่ทางนี้แหละเออนั่นไงทางออก เราออกจากที่นี่ได้เร็ว เร็วโอ้รอดตายมาได้ โอ้ดูเหมือนเราทุกคนรอดแล้วก็ได้หมวกปาร์ตี้มาด้วย โอ้ โอ้ เอิม แล้วทำไมพวกเราไม่ออกไปจากที่นี่เลยอ่ะโอ้มันมาแล้วโอ้ โอ้มาถูกประตูหนีบ อ้าวเพื่อนเข้าไปทำไม แต่ที่รู้เรารอดตายแล้วเย้เฮ้ยนั่นสวนสนุกนี่
ดูเหมือนฉันจะประเมินมันต่ำไป สิ่งต่างๆมันกำลังจะบ้ามากขึ้น